สวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้มาเราเตอร์มาตัวหนึ่งตัว Max สี่ จี นะครับ เป็นตัว ไอ โอ ที ละเพียงแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเอ่อถ้าเกิดใครดูก่อนหน้านี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ร้านก็จะมีอยู่โมเดลหนึ่งที่เป็นตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันก็คือมันจะมีเสาทั้งหมด หก ต้นถูกไหมเป็น เอ็กซ์ หก เพียงแต่ว่าไอ้คราวนี้มามันก็จะมีเป็นอย่างนี้มาแทนนะครับ เป็นโมเดลใหม่ในปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เลย อันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันต่างออกไปก็คือตัวเนี้ยจะเพิ่มซิมมาให้อีกหนึ่งซิม ช่องใส่ซิมมาให้หนึ่งซิมนะครับ ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเราเตอร์เนี่ยด้านในเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไง ไอ้ตัวนี้ผมจริงๆตอนที่ได้มามันโมดูลเนี่ยผมมาใส่ทีหลังละ ก็แจ้งเขาแจ้งมา แต่ไอ้ที่น่าสนใจก็คือว่าโมดูลที่ใส่เนี่ยมันใส่ได้สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์เป็นชิปเซ็ตข้างในเป็น MediaTek นะครับ speed ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะ แล้วก็แรมที่ให้มาตัวนี้รู้สึกน่าจะ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน ROM ให้มาอ่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ROM ROM ให้มา สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวแรมให้มา สิบหก มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าเป็นตัว prototype นะครับ เริ่มต้นที่เอามา ตัวนี้ปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ เราเตอร์ใส่ได้สองซิม แยก สอง โมดูล นั่นหมายความว่าเป็นเราเตอร์ที่สามารถทำ load balance function ได้ ตัวระบบเนี่ยข้างในอัดเข้ามาเป็นเป็น Linux นะครับ เป็นคล้ายๆจะเป็น OpenWrt นั่นแหละ น่าจะเป็น OpenWrt นะครับ เป็นมันเขียนอยู่ในระบบ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาลองแกะดูก่อนพอดี ตัวที่ได้มามันสภาพที่ที่เขาส่งมาให้มันแปลกๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ เดี๋ยวผมแกะดูนิดหนึ่งเห็นไหมชุบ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 กล้องหน่อย โอเค ขออนุญาตนะครับ เอาเครื่องฟอกอากาศมาวางแทนนะครับ ติดตรงไหนโอเค มาดูกันข้างในนะครับ ถอดน็อตไปแล้วตัวอุปกรณ์ก็จะมีสังเกตคุณจะเห็นเห็นไหมเป็นโมดูลสองตัว อันนี้ผมใส่ไปยังเป็นชิปเซตที่เป็น อี ซี สองห้า อี ยู เอ็กซ์ นะครับ โมเดลนี้จะรองรับ สี่ จี ที่ แคท สี่ ในประเทศไทยนะครับ ทุกซิม ทุกความถี่ที่มีในประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็น สี่ จี เนี่ยจับได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะใส่ซิมอะไรเข้าไป อันนี้นะครับก็จะได้ใส่ที่สองซิม ด้านฝั่งนี้นะครับคุณจะเห็นสล็อตว่างอยู่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเอาไว้ใส่สำหรับตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ mini พี ซี ไอ อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็คือใส่เพิ่มเข้าไป ถ้าถามว่าใส่ไปทำไม ก็เอาไว้ใส่ไฟล์นะครับ แล้วก็จะสามารถแชร์ไฟล์ผ่าน network ได้นั่นเอง สมมติมีมีฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ไว้เก็บข้อมูลละก็คือใครที่มาเชื่อมต่อสัญญาณ wireless กับไอ้เจ้าตัวนี้ก็สามารถดึงไฟล์ลงมาใช้งานได้ ไฟล์หนังไฟล์หนังไฟล์เอกสารอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้งานในออฟฟิศ ตัวบอร์ดขนาดไม่ใหญ่นะครับ ข้างในเนี่ยบอร์ดเป็น MediaTek ผมจำ chipset ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วก็แรงแรงพอสมควรนะครับ ตัว chipset เนี่ยประสิทธิภาพด้วยการประมวลผลอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยมากพอที่จะเอามาใช้รันระบบที่เป็นตัวลักษณะแบบนี้นะครับ OpenWrt แล้วก็ทำเป็นลักษณะเราเตอร์ให้มันกลายเป็น Critical Network นั่นเอง คือสามารถรันได้ สอง ตัวพร้อมกันนะครับ สังเกตตัวนี้ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นลงมา มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ วันนี้เปิดอยู่ ผมใส่ซิม เอ ไอ เอส เข้าไปทั้งคู่นะครับ เป็นแบบซิมโปรแบบรายเดือนซื้อเหมาจ่ายมา ร้อยกิกต่อเดือนนะครับ ใช้งานพันกว่าบาท ทำไมผมไม่ถึงไม่ซื้อที่เป็นแบบ Unlimit ล่ะ ผมรู้สึกว่าแบบนี้โอเคกว่า แล้วก็สองซิมเนี่ยเป็นเบอร์เดียวกัน ถ้าเป็น Unlimit มันจะทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะต้องใช้เป็นแบบนี้ แบบนี้คุณใช้สิบซิมก็ได้นะครับในเบอร์เดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะไปอยู่กับอุปกรณ์หลายๆอย่างละร้อยกิกนะครับ หมดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดที่ผมใช้งานอยู่ก็ถือว่าคุ้มดีนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ได้เนี่ยไม่ได้จำกัดรองรับถึง ห้าจี ด้วยนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi เป็นแบบ ไมโม่ นะครับ สองเสาเห็นสั้นๆ เห็นไหมเห็นเห็นเสาไหมครับ เป็นแบบเป็นแบบนี้มา คือเสาเก่ามันขาดที่เปิดเข้ามาดูอ้าวมันสายขาด แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนให้อ่ะ มันก็ส่งมาอย่างนี้แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็มาลองเปลี่ยนก็ใช้เสาต้นนี้แล้วมันถอดไม่ได้พอดีมันมันเกลียวมันหวานนิดหนึ่งไอ้ตัวข้างในมันมันมันไม่แน่นไง เดี๋ยวค่อยมาถอดกัน ก็ไม่ว่านะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นตัวทดสอบนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำนะครับ พ่นสีมาก็เอาโมเดลเก่า น่าจะเป็นโมเดลเก่าแหละ แต่ว่ามาพ่นให้มันเป็นสีดำนะครับ ก็ดูดีนะ ผมว่าสีดำดีกว่าสีเงินนะครับ แต่ก่อนเราได้สีเงินมา มันมันเป็นโมเดลที่จริงๆมันใช้ดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยฮิตอาจจะเพราะเรื่องการใช้งานยาก เพราะมันเป็น OpenWrt หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าโมเดลนี้ก็ยังเป็น OpenWrt อยู่นะครับ เรื่องการใช้งานเนี่ย ผมว่ามันใช้ได้ค่อนข้างเสถียรเราเตอร์นะครับ มีช่องแลนมาให้ทั้งหมด สี่ ช่อง มี แวน อีก หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็เป็นแบบกิกะบิตนะ มี ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง ช่องด้วย เอาไว้เสียบ ยู เอส บี ที่เป็นพวก thumb drive แล้วก็เป็น Air Card เพิ่มเติมได้นะครับ แน่นอนมันสามารถรวมเน็ตได้ ตั้งค่าเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด สาม แวนก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็นช่องใส่ซิม สอง ช่องถูกไหมแล้วก็มี แวน อีกหนึ่งนะครับ ตัวระบบตั้งมาเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้ตั้งมาจากโรงงานนะ ที่ร้านยังไม่ได้ตั้งอะไร ตอนแรกนึกว่าจะต้องเอามาตั้งเอง แต่ว่ามาถึงกับมันใส่ซิมได้เลย แล้วก็ใช้งานได้เลยในโหมดที่เป็นฟังก์ชัน load balance ให้เลย คือเป็น OpenWrt ที่มัน มันตัดฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างออกไปนะครับ ในส่วนที่เป็นไม่สามารถโหลดเพิ่มได้ล่ะ ถ้าจะโหลดเพิ่มคุณต้องอัดใหม่ แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คดูยังไม่มี OpenWRT นะครับ ยังไม่ได้ support ที่เป็นโมเดลนี้นะ น่าจะยังเป็นตัว prototype อยู่นะครับ ยังไม่ได้สมบูรณ์นะ แซด บี ที ใช่ไหม น่าจะเป็นผู้พัฒนาบอร์ด เดี๋ยวผมเช็คให้ อ่า โอเค แซด บี ที นะครับ แซด บี ที เนี่ยเป็นผู้พัฒนาบอร์ดตัวนี้ขึ้นมา เอ่อ เคยทำมาแล้วโมเดลหนึ่ง แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่ work จริงๆ ผมเคยเอาเข้ามาลอง แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ได้ระบบก็เอามาลองใส่ แล้วก็เอาส่งมาทดสอบกัน ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับใครที่ลองใช้งานตัวซิมเนี่ย เราใส่เป็นนาโนซิมนะครับสองซิมนะ ซิมหนึ่งซิมสอง ระบบเมื่อใส่สองซิมมันจะรวมเน็ต แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาเราเตอร์มาเสียบช่องนี้ สมมุติเป็นเราเตอร์บ้านอันเนี้ย ผมก็ใช้เป็นเท่าที่ทดลองนะครับ เป็นตัวนี้เป็น ห้าจี นะครับ เป็น ห้าจี เราเตอร์ของ แซด ที อี นะครับ ใช้ดีนะครับตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย เอามาเสียบ มันจะสวิตช์ไปใช้ของตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้ แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วมันจะตั้งรวมได้ไหม น่าจะตั้งได้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้ง เพราะว่าตั้งค่าโรงงานมา ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้งานจากตัวนี้นะครับ ก็คือให้ใช้ตัวเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มาเป็นเสียบแลน เขาเสียบซิมสองซิม ก็คือให้ใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นหมายความว่าใช้ทั้งสองซิมพร้อมกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือภายใน เดี๋ยวผมถอด พอดีผมจะถอดเปลี่ยนเสา แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน ตัวนี้ Wi-Fi สองจุดสี่ทับห้า กิกนะครับ speed เป็น Wi-Fi ห้า ความเร็วทั้งสองความถี่รวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per second นะครับ แลนบอกไปแล้วนะ เป็นแลนพัน เป็น เป็นแบบกิกะบิตนะครับ WAN card สามารถเปลี่ยนได้ไหมโมดูล ผมลองเปลี่ยนดูตัวหนึ่ง แต่ว่ายังไม่แน่ใจมีปัญหาอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นไฟไม่พอหรืออะไรสักอย่างนะครับ มันถ้าเปลี่ยนไปเป็น Cat หกเนี่ย ตอนนี้ยังเปลี่ยนไปรอบนึงนะครับ ยัง ยังไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือมันจะใช้ได้ WAN เดียว อีกอันนึงเหมือนมันไม่เจอสัญญาณมัน detect นะ แต่ว่าใส่ซิมเข้าไปกับไม่อ่านซิม น่าจะเพราะว่าไฟไม่น่าจะพอหรือยังไงเนี่ยแหละ ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยใส่เป็น Cat สี่ไว้ก่อน น่าเสียดายไม่ได้ลองแบบสุดๆนะครับ อะแดปเตอร์ให้มาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ แอมป์ได้ สองจุดห้า แอมป์นะครับ เพื่อที่จะ run ไอตัว chipset เนี่ย สองตัวนะครับ มีเสาซ้ายขวาที่เป็น Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ทับห้า กิก ปล่อยได้พร้อมกันนะครับ กำลัง Wi-Fi เนี่ยอยู่ที่ไม่แรงอ่ะ อยู่ที่ประมาณสักร้อย ร้อยมิลลิวัตต์นะ เท่าที่เช็คมานะครับ ในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi ที่เขาแถมมากับผู้ให้บริการนะเออ ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าหลายคนคงไม่ได้ซีเรียสนะครับ น่าจะเป็นฟังก์ชันเรื่องของ Load balance เนี่ยแหละที่ได้มาซีเรียสกันนะครับ แล้วก็เสาด้านหลังนะครับ มันจะแยกมาเห็นไหม อันนี้ผมต่อออกไปข้างนอก โอเคครับ ขออนุญาตถืออุปกรณ์นิดนึงนะครับ พอดีเครื่องนี้ยังไม่ได้ลงตัวบันทึกหน้าจอแล้วก็ไม่มีไมโครโฟนนะครับ หมายถึงคอมพิวเตอร์นะ ก็เลยต้องขออนุญาตถ่ายอย่างนี้แล้วกันนะครับ อาจจะชัดไม่ชัดไม่รู้ละ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันระบบสำหรับระบบนะครับที่ใช้งานก็ OpenWrt นะครับ มันก็เขียนไว้อยู่นี่นะครับว่าเป็น OpenWrt ละแต่ว่ามันต่อท้ายด้วยเป็นเป็น read red มั้งอ่านออกเสียงไงผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับ เป็น L E D E นะครับ ตัว chipboard เป็นโมเดลนะครับ เป็น แซด บี ที ดับเบิลยู จี หนึ่งศูนย์หก นะครับ มันมีไอตัวระบบเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะครับที่ที่ทำออกมา แต่ว่าเราให้เขาอัดมาเป็นเวอร์ชันนี้ให้นะครับ แล้วก็ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัว chipset เนี่ยผ่านจาก Overview มาด้านล่างลงมานะครับ จะมีโมดูลสองตัวนะครับที่เป็น Quectel นะครับ ใส่เข้าไปเป็นเจ้าตัว อี ซี สองห้า ตัวนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Speed สี่จี ก็จะได้ที่แค่สี่ร้อยห้าสิบทับห้าสิบ เนาะ peak สุดในส่วนที่เป็นตัวนั้น แต่ว่า ผู้บริการในบ้านเราก็ไม่ได้ปล่อยถึงหรอก ก็จะอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมก peak สุดนะ ผ่านเจ้าตัวซิม แล้วก็อันนี้ผมลองเช็คกับ test กับ เอ เอส ที่เป็นตัวความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นั่นคือ คือความถี่ สี่จี ที่ peak ที่สุดละ ในย่านแค่สี่ที่ทำได้ อันนี้ใส่ เอ เอส เข้าไป สอง ซิมนะครับ ซิมแรกก็สัญญาณอยู่เท่านี้ ซิมที่ สอง สัญญาณอยู่เท่านี้ ก็เนื่องจาก ในส่วนที่เป็นตัว อะไรอะนะครับ ได้สัญญาณก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับซิมสอง ซิมแรกก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ มาดูกันด้านล่างลงมาด้านล่างนะครับ สังเกตคุณจะเห็นในส่วนที่เป็นตัวเน็ตมันก็คือออนไลน์ทั้งคู่ อันนี้ออนไลน์พร้อมกันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นก็จะประมาณนี้ในส่วนที่เป็น Data การใช้งาน ตัวแรมเนี่ยแถมมาให้ สองร้อยห้าสิบหก นั่นแหละนะครับ ตัวแรมนะ แรม speed มันมันไม่สามารถโหลดแพ็กเกจได้ผมหาดูแล้วนะครับ ปกติ OpenWrt จริงๆเนี่ย ถ้าเป็น Original ที่ที่ทาง OpenWrt ถ้าเป็นอัปเดตเข้าไปเนี่ย มันน่าจะ น่าจะต้องมีนะ แต่อันนี้ไม่มีให้ น่าจะเป็น โอ เอส ที่ทางผู้พัฒนาเขาผู้พัฒนาบอร์ดเขาอัดออกมาดัดแปลงอีกทีหนึ่งมันก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ย แอล อี ดี อี เนี่ย Read Red ออกเสียงยากนะครับ ก็ นะครับที่ ที่มีการตัดฟังก์ชันไม่ให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติม แต่ผมว่าก็ถ้าเกิดเอามาใช้งานเนี่ยก็ก็ให้มาครบนะครับ เท่าที่ดูนะ พวก Service Application อะไรพวกเนี้ยพวกระบบต่างๆนะครับ Network Share ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ thumb drive นะครับ ที่เอามาเสียบแล้วก็แชร์ wireless อะไรเงี้ย ระบบ Network ก็จะมีให้ interface มี wireless มี การใช้งาน firewall ต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Port Forward Traffic Rule แล้วก็มี วี พี เอ็น ด้วย แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ่า ดี เอช ซี พี หรือเปล่า Switch Wireless ด้วยคือมันเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ผมก็เอามาลองให้ดูก่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้ดูใหม่ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งาน วี พี เอ็น อยู่ตรงไหนผมยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ เพื่อเผื่อใครต้องการใช้ วี พี เอ็น ดู ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะโอ้โห ตัดออกไปได้ยังไงฟังก์ชันนี้นะครับ อ่ะ มาไม่ว่ากัน เรามาดูในส่วนที่เป็น load balance ก่อน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในการตั้งเจ้าตัว load balance ฟังก์ชันนะครับ วิธีการตั้งเนี่ยจริงๆมันมีอยู่ใน YouTube ล่ะ ไม่ใช่เป็นผมที่ทำขึ้น ผมยังไม่ได้ทำขึ้นนะ แต่ว่าเป็นจากมาเลเซียมั้งเขาทำเกี่ยวกับการ setup OpenWrt นั่นแหละ มันจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่เป็นเนี่ย M WAN นะครับ Interface เนี่ย แล้วก็เซตพิมพ์คำว่า load balance ไป แล้วก็ต่อท้ายด้วย OpenWrt มันก็จะขึ้นมาให้ วิธีการหรือปกติถ้าเกิดใครใช้ OpenWrt อยู่นะครับ แล้วก็โหลดถ้าตัวโมเด็มคุณ support หรือใช้งานได้เนี่ย โหลดมาใส่มาใส่มาใส่ปุ๊บ ก็ตั้งค่าขึ้นมา ยุ่งยากไหมก็ก็ระดับหนึ่งแต่ว่าตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะใช้งานได้เหมือนกันลักษณะแบบนี้ แต่เนี้ยคือให้มาคือทำมาแล้วอ่ะดัดแปลงมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็อ่านมา ก็ก็แก้ไขจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้เป็น track liability สังเกตไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบ เห็นไหม matrix สิบ ก็คือมันใช้คนเดียวเลยถ้าเป็น WAN นะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นในตัวตัว สี่จี ปุ๊บเนี่ย ping มันจะใช้ได้ สอง อันรวมกันผมจะให้ดู ในหน้าของ log file หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ขออภัยครับ ต้องไปที่ load balance นะถูกแล้ว ต้องไปที่นี่นะครับสังเกตเมื่ออันนี้ผมใส่ สอง ซิมไป มันก็จะขึ้นมา สี่จี สอง อัน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือมีการใช้งานนะครับ สอง อันนะครับ สังเกตมันจะเป็นตัวนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ ping ก็จะประมาณนี้ Connect แล้วเรียบร้อย โอเคมาดูกัน speed จะเป็นไงนะครับ อันนี้ สอง ซิมก่อน เดี๋ยวผมให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างซิมเดียวกับ สอง ซิมนั้นมันต่างกันยังไงนะ อันนี้ผมให้ลอง สอง ซิมก่อน ผมต่อเสาไปนะครับ ก็ใช้งานได้ประมาณนี้นะครับเราเตอร์เราเตอร์ใส่สายแลนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวจะมาหาว่าผมโม้เปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาลงผล test กันนะครับ นี่นะครับ connect connect ขึ้นมา มาดูในส่วนที่เป็นตัว network ก่อน เป็น แลนนะครับ แลนเป็นแบบ สิบ เป็นพันนะครับ ก็คือหนึ่งกิกะบิตแลนนะครับ ตัวนี้ นั่นแหละ มาดู speed กัน อัปโหลด เห็นไหมอลังการไหมครับ ในส่วนที่เป็นตัว ping เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากเราต่อเสาต่ออะไรอยู่ใกล้เสานั่นแหละ มันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น ซิม เอ เอส อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ อีกสักรอบนะครับ คือถือว่า chipset ตัวใหม่ที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเป็น อี ซี สองห้า เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะ รับสัญญาณแล้วก็เรื่อง speed ที่ได้จาก เอ เอส ที่เป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยทำได้ดีอีกต่างหาก ถือว่า โอเพียงพอต่อการใช้งานไหมไลฟ์สด live stream หรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยสองซิมเนี่ยผมว่าโอ้โห แรงกว่าเน็ตบ้าน บางคนอีกนะครับ โดยเฉพาะอัปโหลดเนี่ยโหพอๆกับ ห้าจี อ่ะ บางที่นะครับสัญญาณเนี่ยมาเลยนะครับเนี่ย นี่คือสัญญาณที่ได้นะ มันพอที่จะใช้งานทั่วไปนะครับ นี่คือสองซิม แต่ถ้าเกิดอ่ะ ผมปิดระบบไป interface นะครับ มาที่ network แล้วก็มาที่ interface ผมปิดไปซิมหนึ่ง stop นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง stop ซิมไปอันหนึ่งนะครับ สังเกตมันจะขึ้นมาเดี๋ยว อ่า อันนี้นะครับ stop ไปแล้วนะ สังเกต Data ไม่วิ่งนะครับ not state with boot นะ ตัวนี้ อ่าซิมสองปิดไป ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากปิดซิมสองไปแล้วเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะ ก็ มาดูนะครับ ระบบอ่าเป็นที่เขาตัดฟังก์ชันออกไปเยอะ เพราะว่าน่าจะเข้าใจได้นะครับว่าตัวฟังก์ชันที่ตัดเสริมๆออกไปแต่ก่อนจากตัวโมเดลแรกที่เป็นซิมเดียว ก่อนหน้านี้ที่เอาเข้ามา หก เสาเหมือนกันแต่เป็นซิมเดียวหลายคนอาจจะเห็นนะครับ การการใช้ ทรัพยากรขึ้นมาใช้งานเพื่อที่จะ run ระบบที่เป็น OpenWrt แบบเนี้ยแล้วก็เป็นลักษณะ load balance เป็น Critical Network เพื่อเช็คนู่นเช็คนี่เนี่ย ถ้าไม่แรงจริงเนี่ยหรือว่าถ้าอุปกรณ์มีการโหลดหลาย ๆ อย่างขึ้นมาใช้งาน packet หลาย ๆ อย่างขึ้นมาใช้งานโดยที่ไม่ได้ใช้ตรงเนี้ยมันจะทำให้การใช้งานได้ไม่เสถียรอันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเอาใช้งานได้เสถียรเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นเลยนะวันนี้ผมปิดไปแล้วนะลอง test อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือปิดไปอันหนึ่งก็คือยังมีใช้อยู่อันหนึ่งอะ bandwidth มันก็จะมาประมาณนี้ เขาเขียนมาบอกว่าตัวนี้มันเป็นลักษณะ load balance แล้วก็สองซิม แล้วก็เขาก็บอกด้วยว่ามันเป็น boarding ผมไม่แน่ใจในคำว่านิยามของเขาเหมือนกันไว้ตัว boarding เขานิยามว่ายังไง เพราะว่า ถ้าเป็น boarding เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเราส่งข้อมูล ขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ของผู้ผลิตอุปกรณ์ถูกไหมเราค่อยยิงต่อออกไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะถ่ายทอดสดไป YouTube ไป Facebook ซึ่งซอยแล้วก็ส่งขึ้นไปอย่างนั้นหรือเปล่า หรือ boarding เป็นการรวมสัญญาณเน็ต มันจะมีของ Net Fusion ของ Peplink ที่ทำลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ไอตัวนั้นน่ะที่ถามมาแต่ว่า Peplink เนี่ยราคาแพง แต่ไอตัวเนี้ยโห ต้องบอกว่าราคาเนี่ยน่าสนใจนะครับสองตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพงอะราคามานี่เฮ้ย จริงเหรอ ราคาเนี่ยจับต้องได้เลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Teltonika หรือแบรนด์อื่นๆ อันนี้ต้องขอพูดก่อนนะ เพราะว่า หลายคน จะไปจับ Teltonika ก็ไม่ไหวไงด้วยราคาค่าตัวที่บอกว่าโอ้โหโหจริง ๆ ราคา หมื่นแปดพัน อ่า หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็น Teltonika นะครับ ผมบอกเลย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยผมได้กำไรตัวละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แค่นั้น <laughs> แค่นั้นจริงๆ เพราะว่า เราไม่ได้สั่งมาเยอะ เราก็สั่งมาทีละสองตัวสามตัวสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ นะครับ ก็คือ แต่ตัวเนี้ยมันถูกถูกกว่า Teltonika เยอะ แล้วฟังก์ชันมาให้โอเคเลย เท่าที่ผมดูนะ ได้พอๆกันละแต่ว่าระบบโอเค Teltonika เขาทำออกมาได้ดีกว่า เพราะว่าระบบเขาเต็มกว่าไง แต่ตัวนี้เนี่ย ก็คือใช้ได้เป็น OpenWrt เหมือนกัน แต่ไม่ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เป็น OpenWRT เนี่ยเว็บเนี้ย เนี่ยที่เป็นเนี่ยเข้าไปดูมัน มันกลับไม่มี ในส่วนที่เป็น support ของ OpenWrt ให้ผมน่าจะเอาไปดัดแปลงอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ออกมาประมาณนี้ ตัวนี้ทำ Cloud Setting ได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า มันก็เอาไว้เช็คดูสถานะการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ออนไลน์แล้วนะ ไปอีกรอบหนึ่ง ผมไม่ test เยอะเพราะว่า เสียดายเน็ต นะครับ เคย เคย test แล้วมัน มันไปเยอะนะครับ อันนี้ก็สองซิมนะ กลับมาละ อันนี้คือความแตกต่าง นะครับ speed แรงมากนะครับ แล้วก็ ping เนี่ยอยู่ที่ราวๆเท่านี้มันแทบจะ ได้เลย นะครับ ต้องเข้าใจว่ามันก็จะแทบจะไปอันนี้มันยังอาจจะยังไม่เข้าที่นะครับ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะกลับมาเข้าที่หรือว่า ถ้าเปิดถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นอย่างนี้เราควรจะ reboot เครื่องใหม่ เพื่อที่จะให้ระบบมัน active ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็กด reboot ได้ นะครับตัวอุปกรณ์ก็ประมาณนี้หน้าตาก็ประมาณนี้เฟิร์มแวร์การใช้งานถ้าถามว่าง่ายไหมก็ก็ไม่ยากหรอกไม่ยากไม่ยากจริงนะครับ ทางเราก็โอเคละมี คือสามารถที่จะ แนะนำให้ได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็พอพอดูๆได้ถ่ายใช้งานไป แล้วก็การใช้งานอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าพวก เดี๋ยวอาจจะมีลองตั้งค่าให้มันรวมสามซิม เพราะว่ามันจะมีลักษณะมี อย่างนี้ทีมไลฟ์สดบางทีมเนี่ย คิดว่าสองซิมไม่พอแล้วถ้าเกิดตัวเองมีเราเตอร์ที่เป็นตัว ห้าจี อยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเราเตอร์ที่เป็น ห้าจี อยู่แล้วเนี่ย เอามาต่อเพิ่ม ก็คือมีตัวนี้ไว้สำหรับสำรองใช้งานก็ทำได้นะครับเราเตอร์แบบนี้มันต่างออกไปจากเราเตอร์ที่เป็นลักษณะสองซิมแต่หนึ่งโมดูลยังไงก็อย่างที่บอก ก็คืออันนี้ก็จะเห็นความต่าง ถ้าเป็นสองซิม แต่หนึ่งโมดูลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสลับใช้งานถูกไหมสวิตช์ไปสวิตช์มาซึ่งมันช้านะครับ มันไม่ใช่เป็น critical network ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของ critical network มากกว่าก็คือ เน็ตมีการใช้งานพร้อมกันดึงอันไหนขึ้นไปก่อนไม่รู้ แต่ว่าดึงขึ้นไปอันแรกล่มอันที่สองมันใช้งานได้ทันที เพราะว่ามีสองโมดูลที่ทำงานอยู่ไง อันแรกล่มเนี่ยอันที่สองมันก็ยังทำงานของมันอยู่ เหมือนมีเครื่องยนต์สองเครื่องนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณใส่ตัวนี้เข้าไปก็เท่ากับมีเครื่องยนต์สำรองสามเครื่องเลย นะครับเรียกได้ว่า ชุดนี้ชุดนี้รวมกัน ไอชุดนี้ที่ร้านขาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ใน Lazada นะครับ มีไม่เยอะหรอก เอามาติดร้านไว้ คือเราสั่งไม่เยอะ มันก็เลยราคาแพง พอมันราคาแพงปุ๊บ ก็นั่นแหละ มันก็อาจจะดูเฮ้ยมันทำไมมันแพงจัง จริงๆ เดี๋ยวนี้โมเดลพวกนี้มันราคาแพงมากนะครับ ถ้าเป็นเราเตอร์ ห้าจี แต่ถ้าคุณไลฟ์สดอ่ะควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่า ห้าจี เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาเราเรื่อง bandwidth ได้เยอะนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามี ห้าจี ตัวเดียวแล้วมันจะจบ ไม่ควร คุณควรมีสำรองไว้ แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วมันต้องสำรองยังไง เอาตัวนี้มาต่อกับตัวนี้ เชื่อผมจบทุกปัญหาแน่นอน เพราะว่าตัวนี้มีปัญหาปุ๊บสัญญาณหาย ตัวนี้ run ขึ้นมาใช้งาน หรือคุณจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ยังได้อยู่ ถ้าเกิดเทียบเรื่อง speed นะครับเอาผมจะให้ดูก่อนอ่าผมจะดู YouTube ถ้าเกิดผมเปิดผมยังไม่ได้เอามาไลฟ์สดนะครับ ยังไม่ได้ลองแต่ว่าคือมันลื่นๆอ่ะ มันเหมือนกับเน็ตที่แบบโอ้โห ใช้งานแบบเหมือนเน็ต เอ ดี เอส แอล ที่บ้านเลยนะครับ ใช้ดีมากนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้ก็แบบเห็นไหมครับ โอ้โห แบบลื่นๆเลยทีเดียวนะครับ เน็ตมาใช้งานได้แบบเสถียรมากนะครับ อันนี้ผมเปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่ามันสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือใช้งานได้ ทำได้ดีนะครับ ทำได้โอเค ถึงแม้จะไม่มีลูกเล่น ฟังก์ชันการใช้งานไม่สามารถโหลดเพิ่มได้ มันเป็น OpenWrt ที่ยังคลุมเครืออยู่ว่ามันเป็น OpenWRT แบบไหนเวอร์ชันไหน เพราะว่าไม่มีให้ดาวน์โหลดในเว็บของไอ้ตัวนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ support อ่ะ พูดถึงหน้าเว็บหลักของ OpenWRT ไม่ได้ support แต่ว่าเหมือนเอามาดัดแปลงใส่นะครับ ตัวบอร์ด อันนี้เป็น prototype มีแผนนำเข้าไหม มีเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ใครที่ซื้อราคาผมว่าไม่เกิน ถ้าบอกว่า สอง โมดูลนะ คิดก่อน สอง โมดูลเนี่ย ราคาไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย บาท ไม่รู้คนรับได้ไหม แต่ว่าอย่างที่บอกโมดูลเนี่ยมันเปลี่ยนได้ด้วย อาจจะเปลี่ยนไปเป็น Cat หก ตอนนี้มันแค่ Cat สี่ มันได้ speed ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกไหม ถ้าเป็น Cat หก ล่ะ มันจะได้เท่าไหร่ ยังไม่รู้ ยัง ยังต้อง เดี๋ยวทดสอบเสร็จอีกทีนึง ก็จะทำรีวิวกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานผล เป็นเหมือนพรีวิวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แล้วก็ใช้งานถ้าถามว่าแนะนำใช้งานไหม โอเป็นเราเตอร์ที่โอเคนะครับ ต่อให้คุณไม่ได้ใช้ไลฟ์สดนะ เอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ย การใช้ได้สองซิมแล้วก็รวมเน็ตเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอเคนะ โอเค ด้วยราคาเท่านี้ ห้าพันห้าร้อย ผมว่าน่าจะมีบวกลบนิดหน่อยละเดี๋ยวต้องดูราคาตัว chipset อีกทีหนึ่ง เพราะช่วงนี้ราคา chipset มันขึ้น มีแผนนำเข้าอยู่ ก็น่าจะประมาณสักเดือนหน้า สักเดือนเดือนนี้เดือนอะไรเดือนเมษา เมษามิถุนายนนะครับ น่าจะประมาณสักวันมิถุนายนนะครับ น่าจะเห็นจำหน่ายใน Lazada ในส่วนที่เป็นตัว Cat สี่ก่อนนะครับ แล้วก็ Cat หก เดี๋ยวต้องรอดูกับผู้ผลิตผู้ผลิตอีกทีหนึงเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัว Wi-Fi รู้สึกจะแชร์ได้ประมาณ ห้าสิบ user นะ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ user หรือยังไงเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างแรง แน่นอนรองรับเน็ตได้สูงล่ะนะครับรองรับเน็ตได้สูง แต่ว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ได้รองรับในส่วนที่เป็นชิปเซ็ต ห้าจี เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่มันมีแหละ มีโมเดลที่เป็นตัว ห้าจี อยู่ แต่แต่รู้สึกจะเป็นใส่ได้โมเดลเดียวนะ เพราะว่าพอเป็น ห้าจี เนี่ยชิปเซ็ตมันจะต้องเป็น เอ็ม ทู ไงเพื่อที่จะให้ส่งข้อมูลได้เร็วสุด แต่ชิปเซ็ตราคาแพงมากนะครับ ราคาชิปเซ็ตรู้สึกจะตกเป็นหมื่นอะซึ่งไม่รวมเราเตอร์อีกนะ ผมว่าถ้าจะไปเอาเราเตอร์ ห้าจี แบบนั้นแบบนี้นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ดีกว่า ก็ใครสนใจก็แนะนำติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน สั่งจองเข้ามาได้ไหม ก็น่าจะได้แหละ แต่ของว่านั่นน่ะ น่าจะรันพร้อมกันอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาประมาณสักกลางๆเดือนนะครับ ต้องขอเช็คอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ ใช้งานได้เสถียรนะ แล้วมันเร็วมาก มันบูตเครื่องได้ไวมากนะครับ ไฟก็จะขึ้นมี แอล อี ดี แบบเนี้ย ถ้าเกิดใครใช้เราเตอร์ตัวนี้อยู่ หรือว่าใครเห็นใน Lazada วันนี้วิดีโอตัวนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละตัวกัน หน้าตามันจะคล้ายๆกัน ให้ดูเลย นี่ก็เป็นคอมอยู่ข้างบน ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าพอเปลี่ยนใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้รุ่นใหม่ อันนี้รุ่นเก่านะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มาใหม่ ก็ถือว่าดูโอเคเลยทีเดียวครับ ขอบคุณครับที่รับชม